สิบห้า นัดนะ Perfect Beretta เอ็ม ไนน์ เอ วัน นะครับผม เดี๋ยวจะลองยิงเร็วๆดูนะ แบบ rapid fire ดูว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกยิงเข้าไปใน A zone มันค่อนข้างดีมากเลย แต่ว่ามันอาจจะยิงช้านิดนึง คราวนี้ลองดูเร็วๆนะ ถ้าหลุดก็ขออภัยด้วย หลุด หนึ่งนัด อันนี้ตัดขอบ